สวัสดีครับผมเราวันนี้เรามาอ่อม อ่อมเนื้อครับผม ใส่ไม่ต้องเยอะครับผมอาหารเช้า นี่ ใส่เนื้อลงไป ใส่ไม่ต้องเยอะครับผม เอาแค่นี้พออิ่ม ใส่ผงนัว พอ ใส่น้ำปลา ให้เนื้อสุกก่อนค่อยเอา ผักลงนะครับผม ใส่ข้าวคั่วไปช้อนหนึ่ง แล้วก็ผักนะครับผม ลงไป ตบท้ายด้วยมะเขือพวงครับผม อืม เอาแค่นี้พอเติมน้ำไปนิดนึงครับผม น้ำหมด เราก็ใส่พริกลงไปเลยครับผม เอาแบบ เผ็ดๆนะครับผม อืม เติมพริกแล้วเราก็ใส่มะเขือพวงลงไปครับผม วับมะเขือพวง อืม ไก่สุกแล้วครับผม อ่อมอ่อมเนื้อครับผม แค่นี้ก็ <coughs> อร่อยครับผม ทีนี้เราก็ พร้อมเสิร์ฟครับผม นี่จานของเรานะครับผม อร่อยครับผม สุกแล้ว ตักได้เลยครับผม อือหือ นี่ เป็นไงครับน่ากินไหม อืม เสร็จสิ้นครับผม อ่อมเนื้อ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมบ่าวคำเกิงถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตามครับผมสวัสดีครับ